ถนนสายนี้เคยรู้สึกเหนื่อยล้า พอพบฝุ่นตลบกับเสียงเกาลาลงเวลา แต่โปรดรู้ไว้ว่าฉันทำด้วยใจ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเนื้อหาของเรานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออขั้นตอนการบริหารโครงการก่อสร้างครับ โดยเฉพาะโครงการทางหลวงเลย ซึ่งเราก็มีเอ่อคู่มือปฏิบัติงานฉบับหนึ่งของกรมทางหลวงเป็นเอ่อเหมือนเป็นแกนหลักในการคุยกันวันนี้นะครับ จะได้เห็นภาพรวมตั้งแต่เริ่มก่อสร้างกันเลย
ใช่ค่ะ เอกสารฉบับนี้เนี่ยเขาวางกรอบการทำงานไว้ค่อนข้างเอ่อละเอียดชัดเจนมากนะคะ มีทั้งผังการทำงานหรือ flow chart มี checklist ลำดับกิจกรรมต่างๆ คือค่อนข้างครบค่ะ จุดมุ่งหมายหลักๆ ก็เพื่อให้การก่อสร้างเนี่ยเป็นไปตามแผนนะคะ แล้วก็มีมาตรฐานควบคุมคุณภาพได้ตลอดกระบวนการค่ะ
ครับเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือเอ่ออยากจะลองมาสกัดเอาหัวใจสำคัญจริงๆอะครับว่าไอกระบวนการพวกนี้เนี่ยอะไรคือกลไกหลักที่ทำให้โครงการใหญ่ ๆ แบบนี้ มันเดินหน้าไปได้ตามแผนที่วางไว้ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเอ่อจุดสตาร์ทเลยดีกว่านะครับ พอได้ผู้รับจ้างมาแล้วเนี่ยการเริ่มงานก่อสร้างจริง ๆ ที่หน้างาน ขั้นตอนแรก ๆ ที่สำคัญสำคัญมีอะไรบ้างครับ ดูเหมือนจะเยอะเหมือนกัน
ค่ะ การเริ่มต้นนี่สำคัญมากเลยนะคะเอ่อขั้นแรกๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องการตรวจสอบแล้วก็ปักแนวศูนย์กลางทางค่ะ รวมถึงตำแหน่งโครงสร้างอื่นๆ อย่างเช่น ท่อหรือสะพาน คือต้องให้แม่นยำตามแบบเป๊ะๆเลย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือการกำหนดค่าระดับหมุดหลักฐาน หรือที่เราเรียกกันว่า benchmark นะคะ ต้องชัดเจน เพราะว่าอันนี้จะเป็นจุดอ้างอิงหลักสำหรับงานก่อสร้างทั้งหมดเลย คือถ้าจุดเริ่มต้นมันคลาดเคลื่อนเป็นนิดเดียวเนี่ย เออมันก็จะส่งผลกระทบต่องานส่วนอื่น ๆ ไปหมดเลยค่ะ
อ๋อครับครับเข้าใจเลย คือต้องเป๊ะตั้งแต่แรกเรื่องแนวเรื่องระดับ แล้วนอกจากการวางแนวให้ถูกแล้วเนี่ย การเคลียร์พื้นที่หน้างานก็น่าจะสำคัญเหมือนกันใช่ไหมครับ โดยเฉพาะเอ่อผู้อุปสรรคที่เราอาจจะมองไม่เห็น
ถูกต้องเลยค่ะ ต้องมีการสำรวจแล้วก็ระบุอุปสรรคทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบแนวท่อประปา สายไฟฟ้าใต้ดิน หรือเออบางทีก็เป็นปัญหาเรื่องกรรมสิทธิ์ที่ดินที่อาจจะยังเคลียร์ไม่จบ การจัดการเรื่องพวกนี้ตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยมันจะช่วยลดความล่าช้าได้เยอะเลยค่ะ แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายแปลกๆ ที่อาจจะงอกขึ้นมาทีหลังได้ด้วยอ๋อแล้วก็มีการตรวจสอบสภาพโครงสร้างเดิมที่มีอยู่ด้วยนะคะ ถ้ามีอะค่ะ ก็ต้องประเมินว่าจะใช้ประโยชน์ต่อได้ไหม หรือต้องรื้อหรือปรับปรุงยังไงให้มันเหมาะสมปลอดภัยแล้วก็ประหยัดที่สุดค่ะ
ครับ พอเริ่มเคลียร์พื้นที่เริ่มวางแนวเริ่มก่อสร้างไปได้สักพักเนี่ย จุดที่น่าสนใจอีกอย่างคือ การควบคุม เอ่อปริมาณงานที่ทำจริง เทียบกับในสัญญา ตรงนี้มันมีกระบวนการยังไงครับ มันสำคัญยังไงบ้าง
จุดนี้สำคัญมากๆมากๆเลยค่ะสำหรับเรื่องการควบคุมงบประมาณแล้วก็ขอบเขตงานนะคะ คือในทางปฏิบัติเนี่ยเอ่อปริมาณงานที่ทำจริงบางทีมันอาจจะมีคลาดเคลื่อนจากในสัญญาได้บ้างค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะต้องขุดดินมากกว่าที่คาดไว้นิดหน่อย หรือว่าใช้วัสดุบางอย่างน้อยลงอะไรแบบเนี้ยนะคะ สิ่งที่คู่มือนี้ระบุไว้ก็คือ มีกระบวนการที่เรียกว่าถัวจ่ายค่ะ อันนี้เป็นการบริหารจัดการภายในสัญญาเองเลยนะคะ คือถ้ามีรายการไหนที่ปริมาณงานมันเพิ่มขึ้น แล้วก็มีรายการอื่นที่มันลดลงเนี่ย ก็สามารถขออนุมัติเอ่อปรับเกลี่ยปริมาณกับวงเงินระหว่างรายการพวกนั้นได้ค่ะ โดยที่ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยก็ยังอยู่ภายใต้วงเงินเดิมตามสัญญา อันนี้มันเป็นนกลไกที่เอ่อสร้างความยืดหยุ่นได้พอสมควรเลยค่ะทำให้โครงการมันเดินหน้าต่อไปได้โดยที่ไม่ต้องแบบหยุดชะงักเพื่อรอแก้ไขสัญญาทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนะคะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือมันเป็นการสร้างความยืดหยุ่น แต่ก็ยังอยู่ในกรอบที่กำหนดไว้เนาะ และนอกจากการคุมปริมาณงานแล้วเนี่ย การรายงานความคืบหน้าล่ะครับ มีบทบาทแค่ไหน เห็นในคู่มือมีแบบฟอร์มเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ การรายงานนี้ก็เป็นเครื่องมือสำคัญมากๆอีกอย่าง ในการติดตามแล้วก็ควบคุมโครงการนะคะ คือเราอาจจะมองว่ามันเป็นแค่งานเอกสาร แต่จริง ๆ แล้วมันคือระบบเฝ้าระวังเลยค่ะ ในคู่มือเนี่ยเขาจะระบุให้มีการรายงานหลายระดับเลย ตั้งแต่แบบรายงานประจำวันจากหน้างานเลยนะคะ อันนี้จะช่วยให้เห็นปัญหาเฉพาะหน้าได้ทันที แล้วก็มีรายงานประจำสัปดาห์ ที่สรุปความก้าวหน้าเทียบกับแผน แล้วก็มีรายงานประจำเดือนอีก ที่ให้ภาพรวมใหญ่ขึ้น ทั้งเรื่องงานเรื่องเงิน ข้อมูลพวกนี้แหละค่ะ ที่ทำให้ผู้บริหารโครงการเนี่ยเอ่อเห็นสถานะปัจจุบัน รู้เท่าทันปัญหา แล้วก็ตัดสินใจได้ทันท่วงทีค่ะ
มันไม่ใช่แค่การบันทึกเฉยๆ แต่มันคือการบริหารความเสี่ยงอย่างหนึ่งเลย
โห มีรายงานละเอียดหลายระดับแบบนี้มันก็ช่วยให้เรามองเห็นสัญญาณเตือนล่วงหน้าได้เลยสิครับเนาะแล้วเรื่องการเบิกจ่ายเงินล่ะครับ อันนี้มีกลไกควบคุมยังไงบ้างครับ
การเบิกจ่ายค่างานให้ผู้รับจ้างเนี่ยเขาจะทำเป็นงวดๆค่ะ ตามผลงานที่ทำได้จริง ซึ่งเอ่อทุกครั้งเนี่ยต้องผ่านการตรวจสอบปริมาณ แล้วก็คุณภาพอย่างละเอียดก่อนนะครับ และที่สำคัญมากๆเลยคือต้องผ่านการตรวจรับจากคณะกรรมการตรวจการจ้างก่อนเสมอฮะคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็นเอ่อผู้ตรวจสอบที่เป็นกลางนะฮะเพื่อยืนยันว่างานที่ผู้รับจ้างส่งมอบมาเนี่ยมันถูกต้องครบถ้วน เป็นไปตามมาตรฐานในสัญญาจริงๆนะก่อนที่จะอนุมัติให้จ่ายเงิน ซึ่งอันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ช่วยสร้างความโปร่งใส แล้วก็สร้างความมั่นใจว่ารัฐได้งานที่มีคุณภาพตามเงินที่จ่ายไปครับ
ครับ ชัดเจนเลยครับ แล้วถ้าในกรณีที่เอ่อทำทำไปแล้วเจอสถานการณ์ที่เราไม่ได้คาดคิดหรือว่าจำเป็นต้องปรับแบบก่อสร้างกลางคันอย่างเงี้ยค่ะ คู่มือมีแนวทางรองรับเรื่องพวกนี้ไว้บ้างไหมครับ มีแนวทางชัดเจนเลยค่ะ เพราะว่าโครงการก่อสร้างใหญ่ ๆ แบบนี้เนี่ยมันมักจะเจอเรื่องไม่คาดคิดอยู่เสมอๆเนอะในคู่มือเนี่ยเขาก็ได้เตรียมกระบวนการไว้สำหรับกรณีต่างๆ ค่ะ เช่น การปรับแบบเล็ก ๆ น้อยๆ ที่มันไม่ได้กระทบสาระสำคัญของสัญญาเท่าไหร่ หรือในกรณีที่เอ่อมันต้องแก้ไขแบบเยอะ หรือแก้รายละเอียดในสัญญาอย่างเป็นทางการเลยก็มีขั้นตอนบอกไว้ รวมถึงการขอขยายระยะเวลาสัญญา ถ้ามันมีความจำเป็นจริงๆอะนะคะ หรือว่าการถัวจ่ายที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ค่ะ การมีกระบวนการรองรับที่ชัดเจนแบบนี้มันช่วยให้การจัดการกับการเปลี่ยนแปลง หรือความไม่แน่นอนต่างๆ เนี่ย มันเป็นไปอย่างเป็นระบบมากขึ้นค่ะ ลดข้อขัดแย้ง แล้วก็ทำให้โครงการเดินหน้าต่อไปได้
ฟังดูทั้งหมดแล้วเนี่ย กระบวนการบริหารโครงการก่อสร้างทางหลวงตามคู่มือนี้เอ่อต้องบอกว่ามีความละเอียดรอบคอบแล้วก็เป็นระบบมากๆเลยนะครับ ตั้งแต่การเตรียมงาน การควบคุมทั้งปริมาณงาน งบประมาณ การรายงานที่สม่ำเสมอ ไปจนถึงการเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงต่าง
ใช่ค่ะ หัวใจสำคัญของมันก็คือการกำหนดขั้นตอนปฏิบัติที่มันชัดเจน การตรวจสอบแล้วก็การบันทึกข้อมูลอย่างเป็นระบบแล้วก็สม่ำเสมอค่ะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันช่วยสร้างกลไกในการกำกับดูแล ให้เรามั่นใจได้ว่าโครงการจะดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ได้งานที่มีคุณภาพตามมาตรฐานทางวิศวกรรม แล้วก็อยู่ภายใต้กรอบงบประมาณแล้วก็เวลาที่กำหนดไว้ค่ะ
ๆ ครับ การมีระบบที่มันรัดกุม โปร่งใส ตรวจสอบได้แบบนี้เนี่ย ผมว่าเป็นพื้นฐานสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ที่ทำให้โครงการสาธารณะใหญ่ ๆ ที่มันซับซ้อน แล้วก็ใช้งบประมาณเยอะ ๆ เนี่ย สามารถดำเนินไปได้ด้วยความเรียบร้อยเนาะ ก็น่าสนใจนะครับที่จะคิดต่อว่า เออ ในโลกของความเป็นจริงเนี่ย ความท้าทายหรือจุดที่มักจะเกิดปัญหาในการปฏิบัติตามขั้นตอนเป๊ะๆแบบนี้ มันคืออะไรกันแน่ แล้วนอกเหนือจากคู่มือเนี่ย ปัจจัยอื่น ๆ อย่างเช่นเอ่อการสื่อสารระหว่างทีม หรือว่าทักษะของคนทำงานเอง มีผลต่อความสำเร็จของโครงการมากน้อยแค่ไหน อันนี้น่าคิดต่อเหมือนกันนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้การเจาะลึกเนื้อหาของเราก็เอ่อน่าจะครบถ้วนประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใจนี้เคยรู้สึกเหนื่อยล้า พอพบฝุ่นตลบกับเสียงเกาลาลงเวลา แต่โปรดรู้ไว้ว่าฉันทำด้วยใจ